อยากสักคิ้วแต่สามีไม่อนุญาตจะทำยังไงดีคะ วันนี้ช่างพัดมีทริคเด็ดๆมาบอกแม่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับสุพัตราพาสวยนะคะ วันนี้ช่างพัดจะมาแนะนำค่ะ ว่าคุณแม่บ้านที่อยากจะสักคิ้ว แต่สามีไม่อนุญาต ขอแล้วขออีกก็ยังไม่ให้ทำจะทำยังไงดี กลัวทะเลาะกันกลัวบ้านแตกก็อยากจะฝากบอกแม่บ้านทุกท่านจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ ที่สักคิ้วมา 8 ปี เจอลูกค้าที่มีคุณสามีทั้งคนไทย ต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเป็นฝรั่งเป็นจีน เวลาที่ขอสามีแล้วสามีไม่อนุญาต ไม่เห็นด้วยไม่ให้สักบางคนยากก็ยากจริง ๆ ค่ะ แต่ช่างพัดจะบอกว่าถ้าคุณแม่บ้านอยากสักคิ้วจริง ๆ ถ้าคุณมีเงินในกระเป๋าโดยที่ไม่ต้องขอสามีณตอนนั้นเพื่อไปสักคิ้ว คุณก็ใช้เงินส่วนตัวของคุณนั่นแหละค่ะ เดินไปที่ร้านสักคิ้วเลย สักคิ้วใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ กลับมาสวยกลับมาสามีไม่ว่าแน่นอนค่ะ เห็นมาร้อยทั้งร้อยเป็นอย่างนั้นหมดนะคะ อย่างมากเขาก็จะมองแปลกตา ถ้าคนไม่ช่างสังเกตเขาก็จะไม่อะไร ถ้าคนช่างสังเกตเขาก็แค่สักคิ้วมาเหรอ ถามแค่นั้นส่วนมากจะไม่ว่าอะไรละ ถ้าคุณทำมาสวยนะคะ แต่ถ้าเกิดทำมาแล้วไม่สวยแล้วมันคิ้วพัง คิ้วเป็นปริงคิ้วแบบใหญ่น่ากลัว อันนั้นก็มีเรื่องกันแน่ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปสักคิ้วก็เลือกร้านนิดนึงนะคะ ให้เห็นรีวิวทั้งหลังสักหลังลอกของจริง คุณจะได้มั่นใจว่าช่างคนนั้นเขาทำได้สวยจริง ไม่จกตาไม่ให้ไปมาแล้วเขียนคิ้วสวยสักออกมากลายเป็นไม่ตรงไม่อะไรค่ะ เคล็ดลับของพัดก็ไม่มีอะไรค่ะ แค่บอกว่าแอบสามีไปสักเลย ไม่ต้องไปบอกเขา ยิ่งพูดกันบ่อยก็ยิ่งทำให้ทะเลาะกันเฉยๆสักมาแล้วเขาจะไม่ว่าเขาจะไม่อะไรเลย เขาจะรู้สึกดีซะอีกว่าอะอะไรเนี่ยวันนี้ไม่เห็นนั่งเขียนคิ้ว จะไปไหนก็มาไหนก็ไปได้เลย ไม่เสียเวลาเหมือนก่อนนี้ ถ้าคนไม่ช่างสังเกตเขาก็ไม่รู้จริงนะคะ ว่าเราสักคิ้วมา เพราะว่าสมัยนี้การสักคิ้วเทคนิคมันล้ำสมัยมากทำมาแล้วดูเป็นธรรมชาติมากค่ะ จนคนดูไม่ออกว่าเราสักคิ้วมาด้วยซ้ำไป แต่ก็มีสามีหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่พาภรรยามาสักคิ้วถึงร้านเลยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าเบื่อเวลาที่จะไปไหนมาไหนต้องรอนานเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงแค่เขียนคิ้วแค่นี้มาสักให้มันเสร็จๆไปเลย จะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาอีกต่อไป อันนี้คือคำพูดของสามีที่พามาสักคิ้วกับพัดในหลาย ๆ ท่านนะคะ และพัดก็อยากจะฝากบอกถึงสามีหลาย ๆ ท่านด้วยนะคะว่าการสักคิ้วทุกวันนี้มันดูเป็นธรรมชาติ สักแล้วดูดี สักแล้วไม่เสียเวลาตื่นมาก็สวยเลยไปไหนมาไหนก็ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอนานอีกต่อไป อนุญาตให้คุณภรรยาไปสักคิ้วเถอะค่ะ ราคาไม่ได้แพงมากมายค่ะ สักแล้วสบายไปเป็นปีเลยค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ